สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ กลับเข้ามาสู่กับรายการ Happy to Go ค่ะวันนี้เหมือนเคยเลยนะคะ
Happy to go นะคะ
พบกับสองสาวเราสองคนนะคะ แคทปวริษาบุตรโพค่ะ
เมษาฤทธิเพชรค่ะ
ค่ะนะวันนี้นะคะ วันสบายๆเนาะเมษาวันนี้เราจะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ
สบาย
หรือว่าบอกเล่ากับแฟนๆรายการของเราให้มีสุขภาพดีขึ้นกว่าเดิมบ้างคะ
มีมีแน่นอนค่ะแคทวันนี้
ค่ะ
อ่าเมษาถามแคทก่อนดีกว่าว่า
อะไรเอ่ยคะ
ถามท่านผู้ชมด้วยนะคะ ว่าวันนี้ท่านผู้ชมหรือว่าแคททราบไหมคะว่า
ค่ะ
ร่างกายเราเนี่ยสามารถสร้างวิตามินได้ทุกตัว แต่มีวิตามินตัวไหนที่ร่างกายเราไม่สามารถสร้างได้
อะไรบ้างคะเมษา
ไอ้แคททายวิตามินอะไร
เอ่อวิตามินที่ร่างกายของเราไม่สามารถสร้างได้ขอไล่เลยดีไหม เนาะ
A B C D E F
A A ไหมคะ
ไม่ใช่
C B เอ่อ B
ถูกละ C
อ๋อ C
ใช
อ๋อ
่ เชื่อไหมว่า
งั้นก็ งั้นแสดงว่าแคทก็รู้อยู่บ้างนะสิแคทถึงทายถูกไหมคะ
ใช่ เอ๊ะ มันมีอยู่แค่ไม่กี่วิตามินเองนะ
อ๋อเหรอ
คือวิตามินซีเนี่ยปกติแล้วเนี่ยในในสัตว์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกทุกทุกชนิดสามารถสร้างวิตามินซีได้เองนะคะ แต่ว่าในร่างกายมนุษย์เราไม่สามารถสร้างวิตามินซีเองได้
ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องอาศัยจากอาหารเสริม
อืม
หรือว่าผลิตภัณฑ์ดูแลในเรื่องของตัวอาหารเสริมนั่นเองนะคะท่านผู้ชม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็คือวิตามินซีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิตามินที่แบบร่างกายเราเนี่ยจำเป็นต้องการเราแค่ทราบไหมว่าในหนึ่งวันเนี่ยร่างกายเราต้องการวิตามินซีเนี่ยอยู่ที่กี่มิลลิกรัม
อืมแคทอะไม่ทราบแต่ว่าคุณผู้ชมแฟนๆรายการ Happy to Go ล่ะคะทราบไหมคะว่าร่างกายของเราต้องการวิตามินยังไงบ้างอย่างที่เมษาถามนะคะยังไงเมษาลองแชร์ให้ฟังหน่อยแล้วกันเนาะ
อ่ะ อ่ะก็อย่างวิตามินซีเนี่ยปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะต้องการวิตามินซีอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ห้าร้อยถึงสี่พัน มิลลิกรัมต่อวัน แต่ขึ้นอยู่การนำไปใช้ของร่างกายว่าแต่ละคนเนี่ยมีภาวะในการที่จะต้องการวิตามินซีไปใช้เยอะแค่ไหน
ค่ะ
แล้วแคทว่าในเรื่องของตัวการที่จะใช้เรื่องของตัววิตามินซีที่ร่างกายสามารถดึงไปใช้เนี่ยช่วงไหนที่ร่างกายเราใช้วิตามินซีเปลืองที่สุด
ค่ะ ช่วงไหนที่ร่างกายใช้วิตามินซีเปลืองที่สุดขอทวนเพราะว่ากำลังคิดไปด้วยนะคะช่วงเช้าไหมตื่นนอนอย่างนี้ไหมคะเมษาเอ๊ะ
ช่วงตื่นนอน เอ๊ะ เรา alert เรา alert อยู่ใช่
หรอหรือไม่ใช่หรอ
เพราะร่างกายเพิ่งพักผ่อนเพียงพอไม่ใช่ค่ะท่านผู้ชม
เอ๊ะ เหรอขอขอขออีกรอบนึงขอให้โอกาสตัวเองอีกรอบนึงนะคะ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
ก่อนนอนหรือหรือเอ๊ะอีกทีนึงได้ไหมคะช่วงทำงานหนักๆในกลางวันหรือเปล่าคะ
ไม่ เกือบใช่แล้วแต่จริงๆแล้วอะค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
เวลาที่แบบเราเนี่ยมีความคิดหรือว่ามีความเครียดตกอยู่ในภาวะเครียดนั่นเอง
ค่ะ
ร่างกายจะต้องการแบบดึงวิตามินซีมาใช้เปลืองที่สุดเลย
อ๋อ
อ่ะ ถึงบอกว่าวิตามินซีจำเป็นกับในส่วนของตัวร่างกายของเราแล้วร่างกายของเราไม่สามารถสร้างเองได้ด้วย
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยเข้ามาเติมวิตามินซีให้กับร่างกาย เพราะในหนึ่งวันเนี่ยร่างกายเราเนี่ยต้องการวิตามินซีอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงสี่พัน มิลลิกรัม
ค่ะเยอะเหมือนกันเนาะ
แล้วเดี๋ยวนี้เคยสังเกตไหมว่าพวกอาหารเสริมต่างๆเนี่ยก็จะมีเป็นพวกวิตามินซีเป็นแบบเป็นละลายน้ำหรือว่าเป็นตัวแคปซูล
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นตัวเม็ดแล้วแต่เราจะเลือกว่าใครชอบเป็นผลิตภัณฑ์แบบไหน
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างปกติอย่างเป็นน้ำดื่มก็มีเป็นก้านตองของเราก็มีวิตามินซีเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อแน่นอนมีอยู่แล้วเพราะว่าเรามีมะขามป้อมนี่อ่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่อย่างเมษาเนี่ยถามว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเอาวิตามินซีเข้าร่างกายค่อนข้างเยอะเพราะว่ายังไงเนี่ยวิตามินซีสามารถละลายได้ในน้ำละลายง่ายได้ง่ายกว่าวิตามินตัวอื่นถ้าเกิดร่างกายเราเนี่ยเอาไปใช้แล้วมันเกินไปเดี๋ยวเขาจะกำจัดของเขาเองได้
อ๋อใช่ ค่ะถูกต้องค่ะ อ๋อก็คือสามารถ
ดีกว่าขาดใส่เข้าไปดีกว่าขาด
อ๋อใส่ ใส่เข้าไปไว้ก่อนถ้าร่างกายต้องการแล้วมันมันเกินเขาก็จะขับออกมาเองถูกไหมคะอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าดีกว่าคือสมมุติว่าร่างกายเราต้องการอยู่ที่วันหนึ่งห้าร้อยถึงสี่พันมิลลิกรัมแต่ถ้าเราเติมให้เขาแค่สองร้อย
ค่ะ
สามร้อยมิลลิกรัมต่อวันแน่นอนร่างกายไม่สามารถดึงมาใช้ได้เพียงพอแต่ถ้าเกิดวันนี้เราเติมเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน เติมเข้าไป สี่พัน แล้วเราตกอยู่ในภาวะเครียดร่างกายต้องการดึงวิตามินซีเข้ามาใช้มาใช้เยอะมันจะได้ไม่รู้สึกขาดเหมือนรถอะค่ะเวลาเติมน้ำมันอะถ้าเราเติมเต็มถังวิ่งไกลแค่ไหนเราก็หมดไม่ห่วงหมดห่วงอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเติมแค่แบบสามร้อย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมใช่ถูกต้องใช่
สี่ร้อย
โอ้ขับไปห่วงไปเลย
วิ่งไปนิดนึงเอ๊ะ จะเจอปั๊มข้างหน้าไหม
กังวลเนาะเออต้องมารอลุ้นไม่ดีเลยอ่า
ประมาณนั้นอ่าเพราะ ใช่เพราะฉะนั้นในหนึ่งวันเราก็เติมให้เพียงพอก่อนจะใช้เยอะหรือน้อยยังไงเดี๋ยวร่างกายก็สามารถขับเองได้นะคะแล้วก็ทราบไหมคะว่าท่านผู้ชมวิตามินซีเนี่ยเป็นตัวหลักเลยที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกาย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แคทอยากมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งแล้วก็มีแบบ
โอ้ยอยากมาก
หน้าแบบรู้สึกจิ้มไปปุ๊บ
ๆเด้ง
เด้งเหมือนเด็กไหม
แก้ม แก้มบุ๋มเด้งเด้งเด้งอยากแน่นอนเมษามีเคล็ดลับเหรอ
เคยเคยสังเคยสังเกตไหมว่าเด็กเนี่ยประมาณเด็กเนี่ยตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงประมาณอายุสิบห้า
ค่ะ
สิบหก สิบแปด
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราจับแก้มเขารู้สึกว่ามันแบบนิ่มมันนุ่มใช่
นุ่มนุ่มแล้วก็ดึงเด้งเอ้ยเด้งดึง
อ่าอย่างสังเกตเวลาเราหอมแก้มเด็กปุ๊บเราหอมไปมันจะแบบบุ๋มแล้วก็เด้งคืน
<laughs> ใช่ค่ะ
แบบจนบางทีเราเองอ่ะหอมมาหูหูเราอ่ะอื้อเองเคยเป็นไหมเพราะว่าคอลลาเจนในในผิวหน้าเขาเยอะ
อื
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวันนี้เราเติมวิตามินซีเนี่ยให้กับร่างกายเราเพียงพอเนี่ยแน่นอนมันจะไปกระตุ้นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวเราได้
ม ค่ะ โอ้โหสุดยอดเลย
ทำให้หน้าเราเด็กแล้วก็
ค่ะ
ชะลอวัยได้ดีทีเดียวเพราะว่าเวลาคอลลาเจนหรือว่าพวกไปกระตุ้นสร้างพวกชั้นผิวอิลาสตินต้องการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยเขาจะดึงวิตามินซีไปใช้ค่อนข้างสูง
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อเหตุนี้นี่เองค่ะ
ใช่แล้วเวลาเราเรียกวิตามินเนี่ยเราจะหน่วยวัดอ่าขอใช้คำว่าเป็นหน่วยวัดดีกว่าเดี๋ยวบางทีท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะเขาแล้ววิตามินซีเนี่ยเขาวัดกันด้วยหน่วยวัดอะไรแคททราบไหมคะ
อืม ค่ะ เอ่อเป็นมิลลิกรัมหรือเปล่าคะเมษา
ถูกต้องค่ะก็คือวิตามินซีเนี่ยจะมีชื่อเรียกอาจะใช้ในส่วนของตัวหน่วยวัดเป็นมิลลิกรัมแล้วก็ตัววิตามินซีเนี่ยก็คือจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมพวกธาตุเหล็กมาใช้ได้ดีด้วยอย่างบางทีเนี่ยธาตุเหล็กเนี่ยมันอาจจะไปทำหน้าที่กับตัววิตามินตัวอื่นได้ไม่ดีเท่ากับวิตามินซี
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขาดวิตามินซีหนึ่ง หนึ่งวิตามินซีเราจะขาดธาตุเหล็กไปด้วยในตัว
อืม อ๋อเหมือนขาดไปสองอย่างในตัวเลย่ใช่ไหมคะอืม
ใช ถูกต้องค่ะก็คือพูดง่ายๆว่า ทำให้มันขาดแบบเป็นแบบเป็นทอดๆนั่นเองนะคะแล้วก็การขาดวิตามินซีเนี่ย
อ๋อค่ะ
อาจจะทำให้เกิดเลือดออกตามไรฟันเคยสังเกตไหม
อ๋อใช่ ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยคุณครูจะสอนตลอดเลยว่าเราเคยท่องด้วยซ้ำไปนะคะว่าการขาดวิตามินซีจะส่งผลอะไรบ้าง
เอ เลือดออกตามไรฟันมีอะไรบ้างยังไงบ้างวิตามิน
ใช่ค่ะ
เอขาดแล้วร่างกายเราจะมีผลยังไงบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกวันหลังสำหรับวิตามินตัวอื่นวันนี้ขอพูดถึง
ใช่ค่ะ ซี
วิตามินซีก่อนนะคะ
วิตามินซีก่อนค่ะ
แล้วสังเกตไหมว่าคุณอ่าคุณครูจะชอบสอนเราตั้งแต่เด็กๆเลยว่า ต้องทานมะขามต้องทานส้มต้องทานแบบมะขามป้อมอะไรอย่างเนี้ยอ่าผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงฝรั่ง
อ๋อใช่ใช่ อืม โดนบอกมาตลอดเลยว่าต้องกินส้มเยอะๆส้มมีวิตามินซีส้มมีวิตามินซีบอกมาตลอดเลย
เพื่อไม่ให้ แต่แคทเชื่อไหมว่าการทานส้มกี่ผลถึงจะเท่ากับปริมาณวิตามินซีที่เราจะได้เพียงพอในหนึ่งวัน
ประมาณหนึ่งกิโลไหมคะเมษา
สองกิโลค่ะประมาณสิบสี่ผล
โอ้โห
สิบสี่ผลประมาณสองกิโลไหม
เดี๋ยว เหรอคะอุ้ยแต่เมษาเดี๋ยวนะส้มกิโลหนึ่งอ่ะมันจะประมาณหกถึงเจ็ดลูกต่อหนึ่งโลแล้วเรา
มัน อันนั้นแล้วแต่ไซส์
อ๋อใช่ไหมแล้วเราจะจะกินยังไงให้ได้ปริมาณวิตามินซีที่เหมาะสมในแต่ละวันส้มกินอย่างเดียว
อ่าใช่ ประมาณสิบสี่ผล
จุกแน่ๆเลย
ประมาณสิบสี่ผลคือ
อืมค่ะ
คุณนะทานส้มแทนข้าวกันได้เลยอะต้องต้องการวิตามินซีขนาดนั้นละ
จะเป็นอย่างอื่นก่อนไหมคะ <laughs> ร่างกาย
ง่ายๆค่ะเราก็หาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยมาทดแทนดีกว่า
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ทางลัดเนาะ
ขนาดเนี่ยที่แนะนำเนี่ยเขาจะมีสำหรับอย่างปกติเราเราอย่างเนี้ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หกสิบหรือว่าบางทีแล้วแต่ร่างกายแต่ละท่านห้าร้อยถึงสี่พันใช
อ๋อหกสิบมิลลิกรัมใช่ไหม่คะค่ะ
แต่สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรเนี่ยเขาจะต้อง
น่าจะต้องต้องการมากกว่าไหม
ไม่เขาจะต้องการอ่าใช่เขาต้องการจะเยอะกว่าเรา
อืม เหรอ อ๋อค่ะ
อ่าเพราะว่าจะต้องเผื่อน้องในท้องด้วยอ่า
ใช่นะคะน่าจะเพิ่มขึ้นมา
แล้วก็สำหรับผู้ที่สูบบุหรี่นะคะจะต้องการในส่วนของตัววิตามินเนี่ยสูงกว่าคนที่แบบ
ค่ะ อื ม
ไม่สูบบุหรี่
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าเป็นคนที่สูบบุหรี่บ่อย
อ่า
หรือว่าสูบบุหรี่มาแบบตั้งแต่แบบวัยรุ่นอ่าอย่างเนี้ยก็ต้องหาวิตามินซีให้ร่างกายนิดนึงเพราะว่าร่างกายต้องการวิตามินซีวิตามินซีนะคะสูงกว่า
ค่ะ ค่ะ
บุคคลอ่าใช่
ปกติใช่ก็คือใครที่บ้านนะคะมีญาติญาติหรือคนใกล้ชิดดูดบุหรี่อยู่นะคะก็สามารถแนะนำได้นะคะซื้อผลิตภัณฑ์หรืออาหารเสริมที่มีวิตามินซีนะคะเพื่อให้เขาดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
อ่าคำนวณง่ายๆเลยแคท
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าในการสูบบุหรี่หนึ่งครั้งแคทว่าร่างกายเราใช้วิตามินซีไปกี่มิลลิกรัม
โอ้ต้องทายอีกแล้วใช่ไหมคะวันนี้เทปนี้เมษาให้กระทายบ่อยมากๆเลย
เพราะว่าบางที ไม่ไม่เพราะว่าบางทีเนี่ยบางทีท่านผู้ชมที่เป็นแบบคุณลุงบางท่านหรือว่าแบบคนในครอบครัวเนี่ยสูบบุหรี่อยู่ก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยการสูบบุหรี่มันน่ากลัวนะ
<laughs> ค่ะ อ่าแน่นอนน่ากลัวอยู่แล้ว
มันเอาพลังงานหรือว่าเอาวิตามินต่างๆของร่างกายเราไปใช้เนี่ยเยอะแค่ไหนแคทคิดว่าหนึ่งมวนใช้วิตามินซีประมาณกี่มิลลิกรัม
หนึ่งมวนหมายถึงบุหรี่หนึ่งตัวใช่ไหมคะใช้ปริมาณวิตามินซีขอทายแล้วกันนะคะน่าจะประมาณสองร้อยไหมคะเมษา
ใช่ค่ะ อ่าไม่ถึงขนาดนั้น
อ้าวจริงเหรอคะ
แต่จะใช้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อหนึ่งมวน
อ๋อ
แต่สำหรับคุณผู้ชายบางท่านจะดูดบุหรี่อยู่ต่อวันเนี่ย อยู่ที่บางคนครึ่งซองซองหนึ่งมีกี่ตัวนะคะ
โอ้โห โอ้แน่นอน ซองหนึ่งมีประมาณยี่สิบตัวใช่
ยี่สิบตัวอ่า บางคนดูดไปสิบตัว
อืม
ใช้ไป สองพัน
โอ้แต่บางคนเขามวนต่อมวนเลยนะคุณมวนต่อมวนมวนต่อมวนเนี่ย
มิลลิกรัม ทุกสิบห้า นาที ทุกครึ่งชั่วโมง
ใช่ ใช่ถ้าอย่างนั้นนี่นะคะเน้นเลยวิตามินซีนะคะไม่ควรพลาดเพราะว่าบุหรี่ต่อมวนเนี่ยทำลายวิตามินในร่างกายของคุณไปเยอะเลยนะคะเมษา
ใช่ทำให้แก่เร็วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็จะช่วยในเรื่องของตัววิตามินซีเนี่ย จะช่วยในเรื่องของการป้องกันในส่วนของตัวปฏิกิริยาออกซิเดชัน
อ่าค่ะ
อ่า ของตัวคอเลสเตอรอลหรือว่าตัวไขมันไม่ดีนั่นเอง
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกำจัดไขมันไม่ดีให้กับร่างกายเราด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แหล่งที่พบวิตามินซีได้ตามธรรมชาติ โดยที่แบบ อ่า บางทีเนี่ย เราอาจจะแบบไม่ได้ซื้อมาทาน หรือว่าแบบอาจจะไม่ได้ทานอาหารเสริมเนี่ย
อ่า ค่ะ
เต็มที่
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของตัวผลไม้พวกตระกูล
โอ้แน่นอนเลยใช่เบอร์รี่ต่างๆค่ะ
เบอร์รี่ ผักใบเขียว แคนตาลูปมะขามป้อม
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวที่พูดมาทั้งหมดชอบหมดเลย
ใช่ไหมแต่บางอย่างก็หายากอยู่นะนี่
ชอบทานหมดเลย เบอร์รี่เบอร์รี่อาจจะหายากนิดนึง
อ่าใช่
ราคาสูงนิดนึงแต่มันจะช่วยในเรื่องของการที่บำรุงสายตาได้ด้วยนะ
ค่ะราคาสูงด้วยนะคะ ใช่แต่ว่า
สายตาผ้ามัว เวลาเราอายุเยอะอย่างเนี้ยบางที
อ่า อ๋อ
เล่นมือถือ
ค่ะ
อ่า มันก็จะทำให้สายตาเรามีปัญหาได้ง่าย ตัวเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่เขาก็จะช่วยในเรื่องของปัญหาสายตาได้ด้วยนะคะนอกจากเพิ่มวิตามินซีให้ร่างกาย
อืม ใช่ค่ะ เพิ่มนิดนึงนะเมื่อสักครู่เห็นเมษาบอกว่าแหล่งวิตามินซีมาจากมะขามป้อมด้วยถูกไหมคะอ่าดูเหมือนจะราคาถูกกว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่เมษาพูดมาทั้งหมดเลย
ใช่ เมื่อ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่ไล่มานะ มีตระกูลเบอร์รี่
ใช
มีส้ม
่
มีอ่าตัวที่เป็นพวกแบบมันฝรั่ง
อืม
ดอกกระหล่ำอ่ามีหมดพวกนี้แต่ถามว่าทุกอย่างราคาสูงหมดเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ใช่นะคะ
แต่ถ้าเราอยากทานอะไรที่แบบพวกนอกจากแคนตาลูปพวกผลไม้นำเข้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ของไทยเราก็มีเป็นสุดยอดของวิตามินซี
อ่าแน่นอนมะขามป้อมแล้วอะไรอีกล่ะในเมื่อมะขามป้อมนะคะอาจจะหาซื้อยากนิดนึงบางทีก็ไม่ได้หาตามฤดูกาลบางคนเดินห้างห้างมะขามป้อมก็อาจจะไม่มีขายนะคะแต่ในนี้แหละน้ำก้านตองของเรานะคะ
มะขามป้อม ใช่ มีให้
รวมในส่วนของมะขามป้อมไว้ให้เรียบร้อยแล้วถูกไหมคะสุดยอดเลยนะคะเมษาค่ะ
แล้วทราบไหมคะว่าศัตรูของวิตามินซีมีอะไรบ้าง
ค่ะอะไรบ้างคะ
ให้ทายให้ทายอีกวันนี้เราจะมาเล่นทายกันคำถามกันกับแคทดีกว่า
โอ้ยวันนี้เพลิดเพลินมากนะคะเป็นคนทายแล้วทายไม่ค่อยจะถูกด้วยนะคะเอ๊ะตัวอะไรที่มาทำลายวิตามินซี
ศัตรูของวิตามินซี
ศัตรูแสงแดด
เมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้มีมีมีพูดไปตอนต้นแล้วว่า ถ้าเกิดเราต่อการการที่ร่างกายเราดึง
ดึงค่ะ
วิตามินซีมาใช้เปลืองมีช่วงไหนบ้าง
อ๋อความเครียดแน่เลย
อ่าถูกไปหนึ่งละสอง
อ่า เวลานอนเวลาที่ทำงานเยอะเวลาทำงานเยอะอ๋อสูบบุหรี่
ไม่ สูบบุหรี่ ใช่เวลาสูบบุหรี่หรือว่าแบบบางทีเนี่ยเรื่องของตัวความร้อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของตัวแสงออกซิเจน
อ่าค่ะ
น้ำเพราะว่าอย่าลืมว่าวิตามินซีสามารถละละลายได้ในน้ำเปล่า
อ่าใช
อ่าแล้วก็การปรุงอาหารคือพูดง่ายว่าถ้าเกิดเราเอาพวกมันฝรั่งดอกกระหล่ำหรือว่าพวกมะเขือเทศ
่ค่ะ ค่ะ
ไปปรุงอาหารให้มันสุกวิตามินซีหายหมดแล้ว
โอ้มันผ่านกระบวนการความร้อนมาใช่ไหมคะอืม
ไม่มีคุณค่าทางสารอาหารเหลืออยู่ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้จะต้องทานแบบสดๆเท่านั้น
ใช่ค่ะนะคะ
แล้วก็อย่างในส่วนของตัวอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตไหมว่าวิตามินซีเนี่ยบางบางยี่ห้อที่เป็นอาหารเสริม
ค่ะ
อันนี้ขอพูดถึงนิดนึง
ค่ะ
เขาจะมาในรูปแบบของตัวแพ็กเกจที่เป็นขวดแก้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นขวดแก้วแต่สังเกตว่าขวดจะเป็นสีชาเพื่อป้องกันตัวแสงนั่นเอง แต่การป้องกันตัวแสงเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วทุกครั้งที่เราเปิดมันจะโดนอากาศโดนออกซิเจนอ่าแน่นอนคุณค่าทางวิตามินซีหายไปก็อยากแนะนำท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดเราจะหาทานในเรื่องของตัววิตามินซีจริงๆเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบของตัวที่แบบมีฝาปิดสนิทหรือว่าอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืมแน่นอนค่ะ ใช่แสงทึบๆได้ไหมทึบแสงทึบแสงใช่ค่ะ
ใช่ทึบแสง หรือว่าอย่างเดี๋ยวนี้มันจะมีเป็นแพ็กเกจออกมาเป็นซองเป็น
เป็นซองเป็น
เป็นซองฉีกหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งหนึ่งแคปหนึ่งหนึ่งเม็ด
อ๋อ ใช่ค่ะอ่าพกพาสะดวกด้วยแล้วก็คุณค่าไม่เสียหายไม่สูญหายอะเนาะเมษา
วิตามินซี แบบนี้จะทำให้ ใช่ ใช่
ค่ะ
ก็อย่างในน้ำก้านตองของเราก็เวลาเราเปิดขวดเราก็ปิดแช่ตู้เย็นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แน่นอนมันก็จะไม่มีในเรื่องของตัวการ สูญเสียทางวิตามิน
อ่าใช่ค่ะนะคะ
นะคะ
ค่ะ ก็อ่าค่ะ
แล้วก็ ในอย่างที่บอกของแคทว่าอย่างตัววิตามินซีเนี่ย เวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยในส่วนของตัวอาหารที่เราเอาไปปรุงเนี่ยถ้าเกิดบางอย่างเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่าที่จะแบบทานเป็นสดๆอ่าใช่ค่ะ
ผ่านความร้อนใช่ไหมคะอะไรที่ต้องไปผ่านความร้อนนะคะทานสดได้ก็ดีไปวิตามินซีอยู่ครบอร่อยอร่อยแบบสดๆก็ดีนะผักหลายๆอย่างนี่ทานสดอร่อยกว่าด้วยเมษาว่าไหม
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะมะเขือเทศจริงๆก็ทานสดได้นะคะอร่อยนะเอามาจิ้มพริกจิ้มเกลืออะไรเงี้ย
ไม่ ไอตัวมะเขือเทศที่เป็นตัว
มะเขือเทศราชินี
อ่าใช่ที่เป็นลูก
อ่าอร่อย
เมื่อก่อนอ่ะเคยแบบรู้สึกว่าตอนเด็กขอขอเมาส์ตัวเองนิดนึง
อ่าเชิญเลยค่ะ
เป็นเป็นเด็กต่างจังหวัดอ่ะอ่ะแล้วผิวก็จะคล้ำอ่ะอืมแล้วพอผิวคล้ำเสร็จปุ๊บอยากขาวอ่ะมีความรู้สึกมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเทรนผิวขาวผู้หญิงแบบต้องขาวต้องใสเราก็แบบเอ๊ะต้นทุนเรามันดำอ่ะทำยังไงดีเขาบอกว่าเรากินมะเขือเทศแล้วผิวจะสวยแม่หลอกตั้งแต่เด็ก
ค่ะ อ่าค่ะ <laughs> อ่าค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อไปซื้อมาเป็นรถเลยใช่ไหมคะ <laughs> อืม
แม่หลอกตั้งแต่เด็กแม่บอกว่ากินผักกินมะเขือเทศผิวจะสวย
ค่ะ
นั่งหั่นมะเขือเทศกินอ่ะ
อืม
หรือบางทีเนี่ยไปไปตามซูเปอร์มาร์เก็ต